สวัสดีค่ะ เห็นกันไหมเอ่ย เห็นหน่อย วันนี้กิ๊กจะมาเรื่องก็คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วเพิ่นว่าจะมีครีม
You've been on my mind.
ตัวที่กิ๊กใช้แล้วหน้ามันดีขึ้น อันนี้ไม่ใช่อะไรนะร้อนใช่แต่สิวอันนี้มันขึ้นเพราะว่ากิ๊กนอนดึกนะจ๊ะ
I grow fonder every day, losing myself in
ตัวแรกจะเป็นตัว นี้ถ้าใครรู้กิ๊กจะรีวิวตัวนี้ตลอดเลย
time.
เพราะว่ามันใช้ดีจริงๆนะ
Just thinking
กิ๊กใช้มาประมาณเกือบกระปุกที่ 10แล้วล่ะ
of your face.
แล้วก็ไม่เคยที่จะเปลี่ยนใจไปใช้อย่างอื่นเลยนะจ๊ะ
God only knows
สั่งยังไงหรอ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ บอกก่อนว่าเป็น
why it's taken me so long to let my doubts go.
night cream นะจ๊ะ จะทา เป็นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้แต่ทาแบบหนานิดนึง หรือว่าจะทาทุกวันก่อนนอน ทา บางๆ แล้วว่าผิวมันจะนุ่มขึ้นมาคือ
You're the only one that I want.
แบบคุณสามารถสัมผัสเห็นได้เลยว่าครั้งหรือ สองครั้งมันก็นุ่มแล้วนะจ๊ะ
I don't know why I'm scared.
แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ กิ๊กเพิ่งลองกินเป็นตัวนี้เป็นกูต้าแต่ไม่ใช่กูต้า
I've been here before. Every feeling, every word,
โกนะจ๊ะบอก
I've imagined it all.
ไม่ใช่กูต้าโกนะคะ แต่บอกว่า
You never know if you never try.
จะเห็นได้ว่าคือหน้าเรามันกระจ่างขึ้นแล้วก็